อาการหนักชาวเน็ตกัมพูชา เล่นเป็นฉากๆ เคลมนายขนมต้ม แท้จริงเป็นคนเขมร ที่ชื่อว่า คะนายคยมทม แปลว่าฉันใหญ่นะ โดยเมื่อวันที่ 10 เมษายน 2566 เพจเฟซบุ๊ก The Wild Chronicle ได้ออกมาเผยแพร่ในเว็บไซต์ Khmer 440 มีชาวเขมรใช้นามปากกาว่า C History มาเล่าว่านายขนมต้มยอดมวยไทยที่ใช้ความสามารถในเชิงหมัดมวยจนชนะใจกษัตริย์พม่าตั้งแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยาเป็นเรื่องที่ชาวไทยแต่งขึ้น โดยลอกไปจากตำนานของเขมร พร้อมนายขนมต้มแท้จริงแล้วเป็นชาวเขมร แถมวิชามวยที่ใช้ก็เป็นมวยเขมรตามหลักฐานที่ปรากฏบนกำแพงนครวัด ซีฮิสทรียืนยันว่าไม่มีหลักฐานใดๆที่ระบุว่านายขนมต้มเป็นชาวไทย แต่ดันมีหลักฐานชิ้นใหญ่ที่สนับสนุนเรื่องราวของเขา คือชื่อของนายขนมต้มเอง เพราะคำว่าขนมต้มเป็นคำที่ไม่มีความหมายในภาษาไทย โดยคำว่าขนมนั้นแปลว่าของหวาน ส่วนคำว่าต้มแปลว่าต้มอาหาร หรือแปลว่าซุป ใครกันจะเอาของหวานไปต้มทำซุปเล่า ในทางตรงกันข้าม คำว่าขนมต้มกลับมีความหมายในภาษาเขมร โดยมาจากคำว่าขยม ที่แปลว่าตัวฉัน หรือข้ารับใช้ และคำว่าทม ที่แปลว่าใหญ่ ดังนั้น นายขนมต้มจึงมีชื่อที่แท้จริงว่า นายขยมทม ที่แปลว่าฉันใหญ่นะ เขาชี้ให้เห็นว่าเมื่อก่อนนั้นทาสเขมรถูกชาวไทยกดขี่ ห้ามไม่ให้เปิดเผยถึงเชื้อชาติที่แท้จริงของตน แต่ชาวเขมรมีความฉลาดเฉลียว จึงแอบตั้งชื่อตัวเองเป็นภาษาเขมร เพื่อส่งสัญญาณให้ลูกหลานในอนาคตเรียนรู้ว่าชนชาติของตนนั้นฉันใหญ่นะขนาดไหน ซีทียังชี้ว่าวิชาการร่ายรำแบบเขมรนั้น ได้ถูกพัฒนามาจากการรำไหว้ครูของมวยไทย สังเกตว่าท่วงท่าคล้ายกันและคำว่าครูก็เป็นภาษาเขมรด้วย นอกจากนั้นคำว่ามงคล หรือเครื่องประดับศีรษะที่นักมวยไทยใช้สวมนั้น เป็นคำที่ไม่มีความหมายในภาษาไทย แต่กลับมีความหมายในภาษาเขมร ซึ่งแปลว่ามงคล งง ดังนั้นนี่จึงเป็นอีกหลักฐานว่ามวยไทยมาจากเขมรนั่นเอง ทั้งนี้นายขนมต้มถือเป็นยอดนักมวยในตำนานที่ใช้มวยไทยชนะใจพระเจ้ามังระแห่งพม่า ซึ่งปรากฏหลักฐานในพระราชพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขาและพระราชพงศาวดารพม่า รวมถึงในพระราชพงศาวดารฉบับสมเด็จพระพลรัตน์วัดพระเชตุพนฉบับตัวเขียน นายซีฮิสทรีบอกว่าตำนานนายขนมต้ม ซึ่งพูดถึงเรื่องนักมวยไทยที่ถูกพม่าจับตัวไป และสามารถใช้วิชามวยไทยต่อยชนะพม่าถึง 10 คนนั้น เป็นเรื่องที่ชาวไทยแต่งขึ้น โดยลอกไปจากตำนานของเขมร ตำนานเขมรอันเป็นเรื่องราวที่แท้จริงเล่าแบบนี้ กาลครั้งหนึ่งเมื่อกษัตริย์พม่ารบชนะอยุธยาและกวาดต้อนชาวไทยไปนั้น ได้มีทาสชาวเขมรคนหนึ่งอยู่ในหมู่เชลยไทย มีหน่วยก้านดี จึงถูกเรียกมาให้ต่อยมวยให้กษัตริย์พม่าดู ทาสเขมรคนนั้นชื่อนายขนมต้ม แต่แทนที่จะต่อยมวย เขาได้ใช้วิชาร่ายรำอันงดงามและทรงพลัง ทำให้นักมวยพม่าที่เป็นคู่ชกมีอาการมึนเมาและถูกเขาสยบลงในที่สุด กษัตริย์พม่ารู้สึกประหลาดใจ จึงเรียกนักมวยพม่ามาสู้อีก ก็ล้วนถูกนายขนมต้มใช้การร่ายรำทำให้เมามายไปทั้งสิ้น รวมแล้วเป็น10คน วีรกรรมนี้ทำให้กษัตริย์พม่ามีความพึงพอใจ จึงประทานเงินทองและภรรยาให้กับนายขนมต้ม จนนายขนมต้มอยู่สอนวิชามวยเขมรในเมืองพม่า กลายเป็นต้นตำรับมวยพม่า หรือที่เรียกว่า เหวย ชาวเขมรชื่อนายสวิตที่ชี้ให้เห็นว่าไม่มีหลักฐานใดๆระบุว่านายขนมต้มเป็นชาวไทย แต่หลักฐานชิ้นใหญ่ที่สนับสนุนเรื่องราวของเขาคือ ชื่อของนายขนมต้มเอง เพราะคำว่าขนมต้มเป็นคำที่ไม่มีความหมายในภาษาไทย โดยคำว่าขนมนั้นแปลว่าของหวาน ส่วนคำว่าต้ม แปลว่าต้มอาหาร หรือแปลว่าซุป ใครกันจะเอาของหวานไปต้มทำซุปเล่า